สวัสดีครับผมอยู่กับผม Bob เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม One punchman เหมือนเดิมครับผมโอ้โหกว่าจะได้อัดคลิปคลิปหายไปหลายคลิปมาก ก็อยู่ที่ไอ
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
ดี หลักครับผมนี่ครับ กระบองเหล็ก สี่ดาว สี่ดาวเหลืองสี่ดาวม่วงพลังสามล้านแปดเลือดสามล้านเอ็ดครับผม ของก็ประมาณนี้ผมของยังบ้านไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เพราะว่ารอมัน return ผมอาวุธ นี่ผมของแดงสามชิ้น แต่มีโจมตีนึกว่าผมหาไม่ได้ นี่ผมเลือดก็ถือว่าเยอะการ์ด buff อันนี้มีต่อสู้กับไรพีอันนี้ก็ดีครับผม อันนี้ยิ่งดีเลยครับ อัตรา critical กระบองเหล็กอ่ะเน้น cri เลยครับ ทีทีระเบิดระเบ้อนะฮะ อือหือ สำหรับอันนี้ครับผมโอ้โหตัวเนี้ยครับเหมือนเดิมครับสีดาวเหลืองสีดาวม่วง รอให้อาวุธมันเข้าครับผม เนี่ยครับทักษะก็ประมาณนี้เลเวลห้าหนึ่ง แผ่นเลเวลห้าแผ่นเลเวลห้าทั้งนั้น ไหนครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกระบองเหล็กที่ผมจะมารีวิว
鬼でも竜でも俺はいけるぞ。
เดี๋ยวจะไปดูเนี่ยครับ stat พลังทีมอยู่ที่รวมๆที่ยี่สิบสองล้านอีกสิบสองล้านนี่หว่า สิบสองล้านผมเบิกเมื่อกี้สิบสองล้านครับผมสิบสองล้านแปดแสน กำลังขึ้นสิบสามล้านในเร็วๆนี้นะครับผม ไปขึ้นในเร็วนี้เดี๋ยวขอตัวไก่ๆมาก่อนจะได้มารีวิวแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หมึกสามสีแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์กับนกเอ๊ะ มันไข่เนี่ยที่นอต นกอยู่ไหนนั่นนี่เลย มาครับผม โอ้โหพลังเหลือหกล้านเจ็ดโอ้ มาครับผมหาคู่ต่อสู้แป๊บนึง ตัวที่คนที่มีคอมาพลังใกล้เคียงคนนี้หรือเปล่าเอ้ยคนนี้มีอยู่แต่เดี๋ยวหาคนอื่นก่อน เผื่อไม่มี โอเคไม่มีงั้นก็ซัดเลยแล้วครับผม ขอจัดเลยแล้วครับผม พลังห้าล้านห้าครับผมหากันแค่ล้านเดียวเอง มาครับผม เริ่ม turn แรกแล้วครับผมฝั่งสีเงาจากโซนี่เลยฝั่งมาแล้วครับผม ซิงซิงซิงหมดเลยครับผมเนี่ยซิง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 ปริ้งครับผมเหมือนกูหายไปแล้วสามล้านจะรอดดี อากีสาแสงไปตุ้ม โอเคยังแค่ไล่โจมตีครับผม ปล่อยให้ไล่โจมตีไปรัวๆไล่โจมตีไปไล่โจมตีไป อืม
地獄嵐。地獄嵐。
โอเคสมาธิก็ตีมาผมปิ้วโอ้โหเบาชิบหายแล้วผมอากีสาแสง เที่ยงห้าสิบแปดล้าน what the fuck แรงจังว่านี่ขนาดตั้งไม่สุดนั่นจากนี้ห้องโอ้โห มาก็ไล่ตีมาโอ้โหอันนี้ ลด damage โอ้โหชิบหายแล้ว โดยการตีมาอู้ไม่ถึงครึ่งหลอดเองนะพี่ ก็อันตีให้เอ๊ะไล่อันตีไปโอ้บวมตายเลยเออ บวมตายเลยอ่ะ อันตีมารัวไล่อันตีไปยาวครับ โอ้โดนอันเนี้ยโดนอันนี้บล็อกอันนี้ damage ลดลดน้อยลงเนี่ยมาโอ้โห แล้วก็ปุ้งอัดตีมาปิ๊บโอ้โหเบาครับ เดียวธรรมดาก็ยังเบา อาคีสาดแสงมาหน่อยครับผมปุ้งปังเปรี้ยงโอ้โหโดน damage แค่สิบเก้าล้านนะโดนลด damage แต่เมื่อกี้เหมือนม้ามันจะติดอันนี้ไงติดต้านทานพิเศษมันก็เลยลดไม่เข้าแค่ หนึ่ง ulti มาครับใช่ไหมโดนลดได้ไหม เนี่ยครับโดนลดจริงๆเอาอัตรา damage น้อยลงโอ้โห
不愉快消えて。
ตัวก้อนมาโอ้โห ยาวๆครับผมอย่างนี้น่าจะไม่ยาวหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาเล่นตีแหละ
不愉快
ได้เอาเพลินเพลินตีแหละ
消えて。
มาครับผมอาคีสาแสงครับก็ที่ไหนไม่รู้ปุ้งห้าสิบเจ็ดล้าน what the fuck แรงเหมือนเดิมเลย รอวุฒสามดาวครับผมน่าจะแรงแน่นอน ulti เพื่อการปิดฉากไปเลย ห้าสิบแปดล้านเรียบร้อยแตกเลย โอ้โห damage ร้อยห้าสิบล้านรวมๆโอ้โห ต่อไปน่าจะต้องไปสู้กับไอดีลองสินะแต่เหมือนจะไม่ไหวเหมือนต้องต้องแบบแปลบัวมา โอเคเนี่ยครับไอดีลอง โอเคเปียวบวมแบบนี่ไงครับขู่กระบอกเหล็กมันเก่งมากเปียวบอมแป๊บ โอเคปูบอมคุยอยู่ไหนอ่ะมันนี่เลยครับบอม แล้วก็หายสายเทคนิคไก่ๆมาตัวหนึ่ง สายเทคนิคไก่ๆเป็นวะเนี่ย สายเทคนิค อ่ะฟูเคเกามาแล้วกันโอเค พลังจากหกล้านกลายเป็นเจ็ดล้านห้านะ น่าจะสู้ได้นะครับโอเคลักษณะมาอีก ประมาณเจ็ดล้านหกแล้ว น่าจะสู้ไหวแล้วล่ะตอนนี้ไปครับ สู้กับไปดีรองครับผม มา มาครับผมเริ่ม turn แรกโซนิกฝังสีเงามาเลยครับผม เรียงเปรี้ยงโอ้โหมีลูกปูบอกก็ยังตายนะมึงกู ไม่เป็นไรเอามองอีก ulti ไปไล่ ulti อุ้ยไล่ ulti สองล้านโซนิกมันติดนี่เลยเปรี้ยงโอ้โห เฮ้ยระดับผมยังอยู่
肉体を見て
ราชา ulti มาไล่ ulti คิงก็ไล่ ulti โอ้ no บอลลูกไฟไม่ไม่เป็นไรกูมีความปูบอมเว้ย ได้อยู่ไฟเอาตัวมีปาดมาธรรมดาอุ้ยปาดธรรมดาอย่างสามแสน แล้วเด็กอุ้ยเชี่ยดีที่ไม่ติดอันนี้ ปุ้งอุ้ยแค่หกล้านมันติดโล มันติดโลหัวหมัดมาเล็กมาดูไซโคนโคตรบ้า โอเคก็เหมือนเดิมครับผม ให้มันอันนี้บวกลูกกีกีอันติไป ปุ๊บ โอ้กระบอกอะไรมาแล้วกระบอกเล็กมากูจะตายไหมอาคีสาแสงเปรี้ยงเจ็ดล้านโอเคยังไหวอยู่วิโลยไม่แตกด้วยแต่ปูบอมกูไปแล้วเนี่ยโลแตกแล้วไม่ คิงเงินที่มันต่อปรุมโอ้โหเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว ตอนมีคิซึมมาสามล้านอุ้ยแรงมาก เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวตัวเดียวจริงๆโอเคโซนิกฝังสีเงามาแล้ว เปรี้ยง สี่แสน damage ulti ไปกระบอกเลยปุ้ม อุ้ยล้านหนึ่ง แล้ว ulti มาปุ้งล้านอุ้ยไม่ไม่เข้าไม่เข้า
肉体を
แต่ตาไซ ulti มาติดกระดูกหัก เฮ้ยไม่ติดไม่ติดสวย ไม่ติดโอเคตัวบอลรถไฟมาชิบหายละ กระบองเหล็กมันได้ติไปไหนเอ้ยไม่มันไม่ไม่ได้ตีโอเค อย่านะอุ้ยไม่นะ stun ด้วย stun เสียด้วยชิบหายแล้ว แน่ๆเลยกูไม่น่ารอดฉันไม่น่ารอดแน่ๆเลยกระบองเหล็กโอเคตีธรรมดามา มาได้อยู่ โอ้ได้อยู่ คิง ulti ทำเอ๊ะ ตีธรรมดาอันตอีกตีธรรมดาไม่เข้า โอเค ดาร์กชายตีธรรมดามา โอ้ ตูนิกฟอร์ซิงเอาอีก ชุบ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 ปุ้มโอเค โอเคได้อยู่ กระบองเหล็ก ulti ไปเปรี้ยง ใน ulti หนึ่งล้านโอเคมา ulti มาอีก โอเคติดติดหลบหลีก
みんなが俺の肉体を見ている。
ดาร์กชายก็ ulti มาไล่โจมตีโอ้โห อู้ติดกระโดดหักชิบหายนี่
仕方のない。
ชิบหายเลี้ยว อย่านะอย่า stun ผมโอเคได้อยู่ โอ้ไม่ไม่ไม่ โอเคตากูมั่งละมึงตายดิเฮียโอ้โหสี่สิบสองล้าน โอ้โห สิบสองล้านสวัสดีครับน้อง
仕方のない。
สี่สิบสองล้านเลยเหรอ แรงไปเปล่าวะ พี่แรงเปล่าพี่ โอเคครับผมอย่างนี้น่าจะสบายแล้วครับผมหวานเจี๊ยบแล้ว อันตีครับโป้งแป้งป้องสี่สิบล้านโอ้โหคิงมีนี่เลย นี่โป้งดาร์กชายก็ตายครับผม
仕方のないこと。
คิงก็ตีมาโอเค อืมหนึ่งเวทหกตึงๆถึงแม้มีโลปัวมานิดนึงแต่ไม่เป็นไรคิดว่าแค่โลเฉย
仕方のないこと。
โอเคใส่รูนไปเอาที่แบตเตือน ไปไม่เป็นไรใส่แบตเตือน โป้งยี่สิบสี่ล้านจบเรียบร้อยเรียบร้อยผม damage หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน โอ้โหปูบอมโดนหนักเลยบอมโดนหนักมากปูบอม สงสงสารปูเขาว่ะ โอเค ทีนี้มีอะไรอีกเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากนะครับผมก็เนี่ยปั่นตัวไปตามภาษา แต่ขอบอกครับผมคอนเทนต์ one punchman มันจะน้อยลงผมแต่มีตอนนี้คอนเทนต์ Roblox จะมาเพิ่มเป็นพิเศษ เพราะว่าผมติด <laughs> อันดับก็เลยครับหนึ่งพันโดนตกว่าเกิดการรวมเซิร์ฟนิดนึงนี่ครับอันดับหนึ่งพันลังร้อยกว่าล้านนะครับผมร้อยหกร้อยหกสิบล้านนะ โอ้โหตึกมาก อันนี้เหมือนใช่คนที่ชื่อว่าชิโกคุไหมเนี่ยเราใจผิด ไม่เป็นไรช่างเถอะ โอ้โห กิวสำหรับกิวผมอยู่กิวเข้านะครับผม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 อยู่กิวอื่นว่าเอ่อนั่นแหละอยู่ตัวตัวรอดเอาตัวรอด ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีครับผมสวัสดีครับ